สวัสดีครับ ผมนาย Ittidech ปิ่นแก้ว ครูคศ1โรงเรียนป่าไม้อุทิศ4รับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ เรื่องมารยาทชาวพุทธ ที่ตั้งของโรงเรียนครับ โรงเรียนป่าไม้อุทิศ4นั้นตั้งอยู่ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 สภาพปัญหานะครับ เนื่องจากว่าโรงเรียนป่าไม้อุทิศ4นั้นนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นชาวเขาเผ่าม้งนะครับกว่า 95% และมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆด้วย ผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่นี่นะครับ ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร ดังนั้นแล้วนะครับ การปฏิบัติตนของนักเรียนและคนในชุมชนเนี่ย เนื่องจากว่านะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นชาวเขาเผ่าม้ง จึงมีความเชื่อนะครับ แล้วก็ประเพณีการนับถือเกี่ยวกับบรรพบุรุษ ซึ่งที่นี่นะครับก็มักจะเรียกว่าการนับถือผี เช่นนะครับ การไหว้บรรพบุรุษ ก็มักจะเรียกว่าการทำผี หรือหากเป็นแฟนกันคบหาดูใจกันต้องแต่งงานกัน ก็จะต้องเรียกว่าเสียผีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นแล้วการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์นั้นจึงมีปัญหาครับ เนื่องจากว่านะครับ ชีวิตประจำวันนั้นไม่ได้คลุกคลีเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์หรือประเพณีเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาเลย จึงทำให้การปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์นั้นไม่ถูกต้องครับ ก็คือจะเนื่องจากว่าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ได้คุ้นชินนะครับ ชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยไม่ได้คลุกคลีเลยครับ ไม่ได้เข้าใกล้พระภิกษุสงฆ์เลย ต่อให้นะครับจะมองว่าตนนั้นนับถือพุทธศาสนา แต่ชีวิตประจำวันครับ ก็ไม่ได้เข้าใกล้ แล้วก็จะอิงเกี่ยวกับประเพณีความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษหรือการนับถือผีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นงานศพ งานแต่ง ก็ไม่ได้มีการนิมนต์พระนะครับมาเข้าร่วมอย่างงานศพนี้ครับไม่ได้มีการนิมนต์พระมาสวดศพนะครับ ก็จะเป็นการทำตามประเพณีการทำผีดั้งเดิมของเขา แม้นะครับจะบอกตนว่าเป็นชาวพุทธก็ตาม แต่ก็ยังยึดถือธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติมา ฉะนั้นนะครับ นักเรียนของเราจึงมีการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์นั้นได้อย่างไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ เช่น เวลาที่พระภิกษุสงฆ์นั้นต้องมาเทศนาธรรมที่โรงเรียนนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ นักเรียนก็จะมีความกังวล แล้วก็ปฏิบัติตน ได้อย่างไม่ถูกต้องนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ โรงเรียนได้พา ขออภัยครับมีการนิมนต์พระนะครับ มา ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียน ในการบิณฑบาตนะครับ นักเรียนก็ จะมีการเดินมาถามว่า จะต้องใส่บาตรอย่างไร ใส่อะไรได้บ้าง ถูกตัวพระได้ไหม เนี่ยครับชีวิตประจำวันของนักเรียนยังไม่ได้เข้าใกล้ จึงมีความกังวล จึงมีความไม่รู้และ ปฏิบัติตนอย่างไม่ถูกต้องอย่างไม่เหมาะสม ผมนะครับจึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาของที่นี่ครับ จึงนำเรื่องนี้มาแก้ปัญหาเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เมื่อพบเจอพระภิกษุนะครับ หรือหากวันใดนะครับ นักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่วัด หรือที่โรงเรียนนะครับ นักเรียนก็จะสามารถปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมทั้งทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ผมจึงนำเรื่องนี้มาแก้ปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตนของนักเรียนโดยนะครับ ใช้นวัตกรรมของโรงเรียนป่าไม้อุทิศ4นั่นก็คือแผนสอนคิด ซึ่งแผนสอนคิดนั้นนะครับ เป็นการสอนแบบ Active Learning โดยมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับคือ Do Now ขั้นตอนที่ 2 คือ Purpose ขั้นตอนที่ 3 คือ Work Mode ขั้นตอนที่ 4 คือ Reflective Thinking ครับ โดยขั้นตอนที่ 1 นั้นก็คือการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้นักเรียนนั้นเตรียมตัวพร้อมที่จะรับรู้เรื่องที่จะเรียน เป็นการเกริ่น ขั้นตอนที่ 2 ครับ Purpose ก็คือการแจ้งวัตถุประสงค์ของการเรียนในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนได้ทราบ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าคาบนี้จะต้องเรียนอะไร เรียนไปทำไม เรียนแล้วได้ประโยชน์อย่างไร มีความรู้อะไรนะครับ นักเรียนก็ได้เตรียมตัว ขั้นตอนที่ 3 ครับ work mode ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการจัดกิจกรรมการสอนนะครับ ของนักเรียนและครู โดยที่นักเรียนนั้นก็จะได้มีโอกาสในการค้นคว้าหาความรู้นะครับด้วยตนเอง นะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ ครูนั้นก็จะเป็นเพียงแต่ผู้ที่คอยชี้แนะ แนะนำแล้วก็คอย ให้ความรู้เพิ่มเติม คอยกระตุ้นนักเรียนให้ช่วยกันทำงาน หากนักเรียนมีข้อสงสัยติดขัดประการใด ครูก็จะเป็นคนที่ คอยเข้าไปช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ และ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือ reflective thinking นั่นก็คือขั้นตอน การสะท้อนผลการเรียนรู้นะครับ ซึ่งการสะท้อนผลการเรียนรู้ก็คือการสรุปครับผลการเรียนที่ได้มา แล้วว่าเรานั้นเรียนไปเราได้อะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง การเรียนการสอนในชั่วโมงนี้เป็นอย่างไร ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ในการ สะท้อนทุกขั้นตอนนะครับ ต้องช่วยกันกระตุ้น ถามตอบถามตอบให้ได้ความรู้และช่วยกันนะครับ ดังนั้นแล้วในขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะได้มีส่วนร่วมทุกคนนะครับ ผลนะครับของการแก้ปัญหานะครับ หลังจากที่แก้ปัญหานะครับ ผลของการแก้ปัญหานั้นเพื่อต้องการให้ผู้เรียนนั้นสามารถปฏิบัติตนนะครับ ต่อพระภิกษุสงฆ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมทั้งทางกาย วาจาใจครับ หลังจากที่ได้แก้ปัญหาแล้วผู้เรียนก็สามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าจะสามารถปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์นะครับ ได้อย่างไรในแต่ละกรณีเลยนะครับ อย่างเช่น หากพระภิกษุสงฆ์นั้นเข้ามาในโรงเรียน หรือในอนาคตนะครับ จะมีการนิมนต์พระมาบ้าน จะเป็นการติดต่อพระนะครับ ว่าจะทำอย่างไรหรือจะไปที่วัดจะปฏิบัติตนอย่างไร นักเรียนก็จะมีความรู้ความสามารถที่จะปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ และนะครับการที่นักเรียนมีความรู้ได้อย่างเหมาะสมถูกต้องแล้ว การที่นักเรียนจะออกไปสู่สังคมภายนอกนะครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา นักเรียนก็จะปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ไม่เคอะเขินไม่อายใครนะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในความรู้ความสามารถของตนเอง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ครับสำหรับคลิปปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ